สวัสดีค่ะป๋อผานะคะ
สวัสดีครับน้องเกณนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นคู่เหมือน Ep สองแล้วค่ะน้องเกดว่าใครจะเหมือนกันอีกคะ
ใช่แล้วครับ เกตว่า
นมกล่องกับนมคุงใช่ไหมคะ
ฮ่าฮ่า
หายไปแล้วทั้งสองตัวนะคะ วันนี้นะคะ คู่เหมือนของเราแบบ epic ชิวปิกอิตาลิวปิกมากๆเลยค่ะ
อืม
ให้ไงเราจะพาไปดูคู่เหมือนที่อยู่ในกรงเดียวกันนะคะ และเขาสองคนนี้มีอะไรเหมือนกันสองคนเลยนะเขาสองตัวนี้มีอะไรเหมือนกันตามไปดูกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
อันนั้น น้องเกดบอกว่าอยู่ในกรงเดียวกันจะไม่ตีกันเหรอคะแม่บอกว่าไม่มีทางนั้นค่ะ ไม่มีทางค่ะ
อืม
ทำไมสองตัวนี้เหมือนกันคะสีเหมือนกันเหรอเอาเอา เอา
<laughs>
ประมาณนั้นนะคะทุกคนเขามีสีดำกับสีขาวเหมือนกันใช่ไหมคะเกด
ก็ไม่นะ
อ่าแล้วมีสีดำเหมือนกันไหมคะ
ก็ใช่
อ่าแล้วมีสีขาวไหมคะอีกตัว
มีมี
ตัวหนึ่งมีตัวนี้มีไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อตัวนี้ไม่มีสีขาวแล้วมีอะไรที่เหมือนกันรู้ไหมคะ
อ่ะอะไรครับ
ก็คือตัวนี้ขี้ไม่ออกค่ะส่วนตัวนี้เยี่ยวไม่ออกค่ะ
อ๋อ
ตบมือให้ด้วยนะคะ
<laughs> ว้าว
นี่นะคะเราจะมาให้ดูอาหารของคนเยี่ยวไม่ออกนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปหารูปขึ้นรูปให้ดูนี่นะเราซื้อแบบแบ่งมาค่ะซึ่งแบบที่มันเป็นถุงเลยเหมือนอย่างของเต้าฮวยเนี่ยถุงละเก้าร้อยอ่ะไม่มีขายค่ะทุกคนรอยัลคานินเหมือนกันตัวนี้สำหรับไฟเบอร์เนาะ
โห
เนี่ยเก้าร้อยบาทไทยค่ะอันนั้นก็เก้าร้อยเหมือนกันสองกิโลจะเก้าร้อยซึ่งมันไม่มีแพ็กเกจค่ะอันนี้ซื้อใน Shopee นะ ต้องซื้อกับหมอจริงๆแล้วนะคะทุกคน
ไม่มีแพ็กเกจก็ราคาไม่แพงใช่ไหมมาฮะ
ใช่ถูกลงไปประมาณยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้
<laughs>
แล้วทีนี้จริงๆแล้วเจ้าของกรงคือใครคะ
เต้าหวย
อ่าดูก็รู้ว่าเจ้าของกรงคือใครนี่มาขออาศัยเขาอยู่เพื่อจะกินอาหารให้แล้วเสร็จค่ะไม่งั้นตัวอื่นก็จะมาแย่งค่ะโหดูนั่งเป็นเจ้าของกรงเกต
อ๋อ
ชิมบาบาเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมบาบาโอ้โหทำตาแบบเกตทำตาแบบ
<laughs> อื
นี่มันกรงฉันนะ
ม ใช่นม
และฉันก็ไม่ต้องการให้แมวดำที่ไหนเดินไปเดินมาในกรงฉันนะ
ใช่ จาโกอยากออกแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะจาโก
จาโกกินเยอะมากเมื่อกี้แม่เทเต็มถ้วยเลยนะ
โห
แป๊บเดียวจาโกกินแบบฟุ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 บกินอีก
จาโกบอกว่ารีบออกไงรีบกินรีบออก
รีบกินรีบออกก็มา รีบกินรีบออกก็มาจาโกบอกขอผมออกเถอะครับแม่
<laughs> ที่นี่โหดมาก
ผมไม่อยากนั่นน่ะมองผมอีกแล้วอ่ะ แล้วจาโกเดินไปเดินมาอย่างนี้แม่ถึงว่ากลับมาอีกทีเกตถ้วยข้าวคว่ำทุกครั้งเลย
<laughs>
เพราะว่าเขาปีนไปปีนมาอย่างนี้นี่เองเต้าหวยเขาจะรู้หน้าที่เกตกินข้าวเสร็จเขาไปอยู่ที่ของเขาใช่ปะ
ใช่เขาก็จะนอน
อ่าเขาก็จะนอนอ่าเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดให้จาโกออก มาค่ะ อ่า
ชึบ
เห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะเก็บอาหารค่ะทุกคน
อืมชาโก
เพราะอาหารแพงเนาะ จริงๆไม่ควรเทกลับที่เก่าแต่อันนี้ไม่จริงไงคะ
อืม
เชื่อไหมว่าป้าพาไปเจออาหารที่ไหนน้องเกดที่แม่หาอาหารอะ
เจอ เจอที่ไหน
มันมดขึ้น แม่ก็เลยเอาไปซ่อนมด
อ๋อ
นี่มดตัวใหญ่ด้วย ไปซ่อนไว้ที่ไหนรู้ไหมเกด
ที่ไหนมาคะ
ในตู้เย็น
อ๋อ
ใช่ฉลาดไหมล่ะ
<laughs> เอาอาหารเช้าน้อยตู้เย็น
แล้วก็หาไม่เจอเองใช่ แล้วมดตายหมดเลยเกดในขณะที่แม่ก็หาไม่เจอสามวัน
<laughs>
ก็ไม่รู้เหมือนกัน จริง ๆ แล้วว่าจาโกไม่เคยฉี่ไม่ออกนะ หมอบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเปลี่ยนอาหารก็เป็นได้
อืม
นี่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งจาโกเป็นอะไรคะเนี่ย ทุกคนเห็นไหม นี่ น้องเกดคิดว่าน้องเป็นอะไร
ไม่รู้สิ
เชื้อราไอเป็นอะไรนะ เป็นราเออ เชื้อรา เชื้อราเหมือนอลิสอะ
อ๋อไม่ค่อยอาบน้ำเหรอ
ไม่ใช่ใช่ไม่ค่อยอาบน้ำตอนที่เขาฉี่ไม่ออกอะแล้วเขาก็อยู่ๆก็ติดเหมือนติดเชื้อราเนี่ย
อ๋อ
ต้องใช้แชมพูอาบเชื้อราโดยตรงนะ แชมพูที่มันแบบเห็บหมัดอะไรไม่เกี่ยวนะ
อืม
ต้องอาบเชื้อรา นี่อาบไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะอาบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จาโกเป็นแมวที่น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนดู แล้วดื้อมากๆ นี่คือไปเที่ยวเล่นข้างนอกมานะคะ แล้วก็กลับมาขออาหารกิน เป็นแมวจรไปอีกเลยค่ะ
อื ม
ปอกคงปอกคอหลุดลุ่ยไปหมดค่ะ
อืม
ดูนะคะ <laughs> จาโกมาบ้านเราได้ยังไงคะน้องเกดรู้ไหมคะ
อ่า จำไม่ได้มาฮะ
จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าแมวดำเวียนบ้านเราทั้งหมดกี่ตัวคะ
สาม
สามหรือสี่นะ
ฮะ
สามหรือสี่ สามหรือสี่เช่ากัวไอ้เช่ากัว
ไม่รู้
<laughs> มารวมกัน
เช่ากลวย
<laughs> เช่ากล้วย
อ่า
ลูน่า
อ่า
ลูซี่อ๋อไม่ใช่
ใช่ที่ไหนจาโกก็สามไหม
จาโกอีกตัวนึงดิที่ที่ที่เราเลี้ยงไม่กี่วันน่ะ
นมข้นอันนั้นมันไม่ใช่สีดำ
ไม่ใช่ อีกตัวหนึ่งที่ร้องหาแม่เขาอะ ร้องหาแม่เขาอะใครจำได้บ้าง ร้องหาแม่เขาไม่ยอมนอน
ลูน่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วเราเอาไปคืนเขาที่เดิมอะ
อืม
ที่เขาร้องหาแม่เขาแล้วเขาไม่ยอมนอนอะ
อ๋อที่ไม่ยอมนอน
ชื่ออะไรนะ ใช่ใช่ที่ไม่ยอมนอนสามคืนอะไม่ยอมนอน
ที่เราเอาไปให้แม่เขาใช่ไหม
ใช่ร้องวัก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 อะ
อ่าลืมชื่อ
เอาลืมชื่อเห็นไหมเลี้ยงสามวันไง แบบเด็กๆตั้งให้ด้วยลืม แต่ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าพวกเท่าไหร่เนาะก็มาให้ดูเบาๆสำหรับคนที่สอบถามกันเข้ามาว่าถ้าน้องอึไม่ออกกินอะไร
ใช่
ฉี่ไม่ออกกินอะไร บอกแล้วนะคะ ในคลิปนี้จำเป็นต้องทำไหมจำเป็นต้องทำถ้าไม่ให้อาหารแพงนี้ต้องให้น้ำน้องอย่างน้อยวันละยี่สิบสลิง ซึ่งโหดมากจะพูดเลยว่า เราคิดว่ายี่สิบเองนึกออกไหมเพราะว่าเราเป็นคนเรากินน้ำแบบนี้ใช่ไหมแต่เมื่อแบบมันไม่ได้ปื๊ดเดียวอะสิบ สิบ มิลลิลิตร ได้เลยนะเกดก็ต้องค่อยๆใช่ไหมแล้วกว่าจะหมดสลิงที่หนึ่งพอสลิงที่สองน้องไม่เอาแล้วเต้าหวยอมเนี้ย
ใช่ อ่าไม่กินไม่กิน
และและไหลไหลไหลออกปากหมดคือไม่ไม่กินแล้วอะไรเงี้ยไม่กลืน
น้ำเยอะเกิน
ให้ไม่กลืนทางนี้ กลืนเอาน้องไม่กลืนเราทำอะไรได้อะทำอะไรไม่ได้นะเปียกแฉะเปียกแฉะไปหมดเลยทุกคนอือหือ
<laughs>
ก็นี่นะ ถ้าไม่พาเขาไปนะเนาะหมอหมอบอกว่ามันจะมีก้อนนิ่วอยู่ข้างใน ส่วนของเต้าฮวยก็จะมีก้อนขี้อยู่ข้างใน
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมโหฬารมหารีนะคะ ทุกคนก็ฝากกันไว้นิดนึงนะ ใครจะเลี้ยงแมวคิดดีๆ เพราะแมวที่เราเอามาเราไม่รู้เลยว่าน้องจะเป็นโรคอะไรบ้าง น้องจะต้องรักษาตัวยังไง น้องมาจากที่ใดอะไรอย่างไงนั้น ต่อให้เป็นแมวพันธุ์ก็ตาม ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนี้ได้นะคะ โอเคฝากไว้นะ แล้วคู่เหมือน อี พี หน้าจะเป็นใครและอะไรอย่างไงนั้นสนุกมากๆเลยนะคะรอติดตามให้ดีแค่ไงคลิปนี้เป้าค่ะ
น้องเกด
ลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน บ๊ายบายปุ่งปุ่งฟิว